สวัสดีค่ะ แป้งสกุลรัตน์เลี้ยงประยูนนะคะ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่บ้านไร่สบายดีอะค่ะ เป็นผู้จัดการอยู่นะคะ เคยได้รับการฝึกในสาขาคานาเป้และเครื่องดื่มสำหรับร้านคาเฟ่ค่ะ จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติค่ะ ในเป็นรุ่นที่ แปดสิบสี่ นะคะ ตอนนั้นฝึกอยู่ช่วงเดือนกันยาค่ะ ประมาณวันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยาค่ะ ค่ะ ตอนนั้นก็ได้รับข้อมูลนะคะ ข่าวสารจากเพจ Facebook ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาตินะคะ ตอนนั้นเห็นเขาประกาศรับสมัครอะค่ะ ในช่วงประมาณเดือนกันยาค่ะ ก็เลยรับออลองสมัครเข้าไปดูอะค่ะ ในช่วงที่หนูเรียนตอนนั้นเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นคอร์สที่ ฟรีอะค่ะ ไม่ได้เสียเงินอะไร แล้วก็เลือกที่เป็นสาขาคานาเป้เพื่อจะมาแบบว่าพัฒนาร้านที่เรามีอยู่ด้วยอะค่ะ ก็เลยสมัครเข้าไปดูอะค่ะ แล้วก็ได้ ตอนนั้นเรียนกับอาจารย์สุรเชษฐ์นะคะ อาจารย์ตั้มเรียนสาขาคานาเป้ เนื้อหาที่เรียนก็คือหลักๆ ก็คือได้รู้เกี่ยวกับ คานาเป้ การจัดคานาเป้ค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนนั้นก็คือไม่ได้มีพื้นฐานตรงนี้เลย ตอนที่ได้เรียนก็ได้รู้ว่าเออคานาเป้เนี่ยมันคือเหมือนอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะออเดิร์ฟต้องจัดเป็นคำเล็กๆ อย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยเสิร์ฟตามโรงแรมหรือเห็นอย่างเงี้ย ปกติก็ทานอย่างเดียวไม่รู้ แต่ตอนนี้ก็รู้วิธีการจัด รู้ว่ารู้หลักการหรือว่ารู้ปัญหาในการจัดอย่างเงี้ยว่าไหนควรควรหลีกเลี่ยงหรือเปล่า แล้วก็ได้ นำไปปรับปรุงแล้วก็ไปพัฒนาร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารที่มีอยู่อะค่ะ รวมไปถึงได้นำไปแบบว่า เหมือนไปเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยอะค่ะ ตอนนี้ก็คืออย่างที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี การจัดจานนะคะ เสิร์ฟลูกค้าอย่างเงี้ยก็คือได้เรียนรู้วิธีการจัดจานให้สวยขึ้น เพราะว่าสมัยนี้ลูกค้าพอเวลาได้รับอาหารมาก็จะชอบแบบถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ความรู้ตรงนี้มารวมไปถึงได้ เพิ่มขึ้นนะคะพี่ได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าเหมือนกับเราได้นำเมนูที่เรียนมาเนี่ยมาขึ้นเป็นเมนูพิเศษ หรือว่าเมนูแบบว่า เหมือนพิเศษประจำวันอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าเขาก็เสนอเสนอลูกค้าลูกค้าก็ลองทานกันเยอะ อย่างเช่นปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยปอเปี๊ยะสามกษัตริย์อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นชื่อชื่อแปลกๆเนาะลูกค้าก็จะชอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เอามาใช้ที่ร้านแล้วก็ได้ได้ได้รายได้เพิ่มขึ้นก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสถาบันค่ะที่เปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะ ได้เข้าไปแบบได้เรียนรู้อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบบางครั้งอย่างที่ตอนนั้นหนูเรียนคือฟรีเนาะแต่ถ้าบางตอนนี้คือมีมีการมีเสียเงิน แต่ก็ไม่แพงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ ก็ถือว่าคุ้มถ้าเกิดว่าใครที่แบบสนใจอยากจะเรียนมันมีหลายสาขามาก ไม่ใช่มีแค่คานาเป้นะคะ ลองติดตามข่าวสารผ่านเพจ Facebook ของสถาบันดูนะคะ แล้วก็อยากจะฝากเชิญชวนว่าใครอยากจะแบบพัฒนาฝีมือหรืออยากจะมีความรู้เพิ่มขึ้น ก็ให้ลองติดต่อแล้วก็ สมัครกันเข้าไปเรียนดูเยอะๆค่ะ เพราะว่ามันก็มีหลายสาขาเลยค่ะ เชิญชวนทุกคนค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ